น้ำสาหร่ายแดงสองลัง ยาสีฟันแอตตาแซน สบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิง บุญมาฟาดโก บุญมามิกฟอร์ด เลอฟ้า บีไอสตาร์ อืม ครบหมดแล้วล่ะ คนก็โทรมาสั่งหลายหลาย ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ เฮ้ยสิเป็นศพ อ้าว
เฮ็ดหยังนก
ข้างเช็คสินค้าอยู่ไหมแม่ข้อง
อัน เบิ่งอันนี้ให้แหน่
อิหยังล่ะ
โทรศัพท์นี่แหม
เอามันเป็นหยัง มันเปิดบ่ติดบ่
บ่แม่นเฟซแม่นี่ มันเปลี่ยนชื่อแหม
เปลี่ยนชื่อจั่งใด เดี๋ยวข้อยเบิ่งให้ เอ้า ชื่อน้องไอ้ว่าซั่น เจ้าเปลี่ยนชื่อใหม่บ่แม่ข้อง คือม่วนแท้
โอ้ยชื่อเฮาจั่งใดก็ยังว่าชื่ออีไอ้นั่นแหม
เออ เอ้า
ก็จักมันสิไปกดอีหยังแล้ว
บ่
กลับมาแล้วเป็นชื่อมัน
โปรไฟล์มันคือเป็นรูปเจ้าอยู่ซั่นน่ะ
ก็รูปเก่าอยู่ แต่ว่าชื่อมันเป็นชื่ออีน้องไอ้ก็ยังว่า เปลี่ยนคืนให้แม่แหน่
เฮ้อ เปลี่ยนชื่อเฟซใหม่ว่าติ
อืม
โอ้ มันยากอยู่เดะแม่ข้อง
นานกูว่าละตัวอีน้องไอ้หาเรื่องให้กูอีกแล้วเฮ็ดจั่งใดแม่จั่งสิได้ซื้อเฟซเก่าคืนมาบัดนี้
ห้วยการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใหม่เขาก็ไปอำเภอหมดนั่นล่ะ ผ่านระบบทะเบียนเรียบร้อยพู้นล่ะ เขาจั่งสิได้รู้ว่าเจ้าเป็นคนไทยนั่น
ไปอำเภอว่าติ
เออ
เตรียมหยังไปแหน่ล่ะ
อ่า ก็มีบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็โทรศัพท์เครื่องนี่ล่ะนี่
อืม
แล้วก็บอกเขาว่าเปลี่ยนชื่อเฟซใหม่ให้แหน่
บ่มื้อนี้ก็วันเสาร์มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ วันจันทร์พู้นตั่วจั่งสิเล่นเฟซได้
เดี๋ยวนี้ก็เล่นได้ มันสิเป็นหยัง
ฮ้วยทักไปหาไผไผสิเชื่อเนาะชื่อน้องไอ้วะนี่แหมวันจันทร์นี่กูต้องได้ตื่นแต่เช้าไปจับบัตรคิวอีกล่ะเนาะโอ้ยมาเมื่อยแท้เนาะคร้านท่าเด้
จับบัตรคิวอีกพู้นน่ะ
แม่นตั่ววันจันทร์คนแฮ่งอั่งเนาะ
ก็ต้องไปแล้วเจ้า ไผบอกเจ้าอย่าเอาโทรศัพท์ให้หลานเล่นเนาะ
ก็ส่ำเปลี่ยนชื่อเฟซซื่อๆนี่ก็จะแม่นยากฮอดอำเภอพู้นเนาะ
ซอยบ่ได้แล้ว อย่าลืมเด้อ บัตรประชาชนเอาไปพร้อม
ประสาเปลี่ยนชื่อเฟซซื่อๆมันบ่แม่นธรรมดาตั่วนี่เนาะนายหลานเด้มันหลอยเปลี่ยนยามใดวะหรือมันไปอำเภอมาแล้วบ่ฮึ
อย่าลืมเด้อเจ้าเด้อ ไปแต่เช้าๆคิวแรกเลย มื้ออื่นหั่นวันจันทร์
อืมเนาะ